ในการเดินทางมาเยือนซาอุดีอาระเบียของนักธุรกิจไทยและหน่วยงานราชการไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะนำโดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะซึ่งนอกจากการจับคู่ทางธุรกิจแล้วยังมีการนำสินค้าไทยมาโปรโมทในห้างสรรพสินค้าของซาอุดีอาระเบียด้วยค่ะ พาคุณผู้ชมมาที่ลูลูไฮเปอร์มาร์เก็ตที่กรุงริยาดค่ะที่นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่วางจำหน่ายสินค้าไทยมากที่สุดในซาอุดีอาระเบีย สินค้าไทยที่วางจำหน่ายก็อย่างเช่นข้าว ผัก ผลไม้ อาหารทะเลกระป๋อง ผลไม้กระป๋อง ซอส เครื่องปรุงรส อาหารสัตว์เลี้ยงของใช้ในบ้าน แล้วก็เสื้อผ้าจากไทยด้วยนะคะ รวมๆแล้วก็มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายการค่ะ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นำคณะผู้แทนการค้าไทย ภาครัฐและเอกชนเข้าพบปะกับนายเชฮินโมฮัมเหม็ด ผู้บริหารของลูลูไฮเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เพื่อที่จะหาแนวทางในการผลักดันสินค้าไทยเข้าไปขายเพิ่มเติม เพิ่มโอกาสแล้วก็การรับรู้สินค้าไทยค่ะ ไปกันอีกที่ค่ะ มานูเอลมาร์เก็ตที่กรุงริยาดสินค้าไทยที่ขายกันที่นี่มีหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกระป๋อง เครื่องสำอาง อาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งการตอบรับก็ถือว่าดีมากเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศการพบปะกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์ นักธุรกิจไทย และก็นักธุรกิจซาอุดีอาระเบียที่ห้างสรรพสินค้ามานูเอลมาร์เก็ตนะคะ มานูเอลมาร์เก็ตค่ะมีความสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนำเข้าสินค้าจากไทยมากถึง ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปีนี้ค่ะทางกระทรวงพาณิชย์ก็ตั้งความหวังนะคะว่าอยากจะให้ทางห้างนำเข้าเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และแน่นอนนะคะว่าเรามีการนำเอาสินค้าดาวเด่นของไทยมาโชว์ที่นี่ถึง สามสิบ รายการเลยค่ะ ก็อย่างเช่นอาหารกระป๋อง ผลไม้กระป๋อง ซอสปรุงรส ข้าว แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงค่ะ
حقيقة أنا بتكلم على على مانويل لأنه ما أقدر أتكلم على حجم السوق كامل، ولكن
นายคาลิดบอกว่ารู้สึกยินดีนะคะที่สองประเทศ
سررنا وسعداء
กระชับความสัมพันธ์กัน
إنه إتاحة الفرص.
และเชื่อว่าสินค้าไทยที่ห้างจะขายดีขึ้นด้วยค่ะ โดยเฉพาะสินค้ากลุ่มอาหาร ส่วนในอนาคตก็อยากเดินทางมาเจรจาธุรกิจที่ไทยนะคะ เพื่อหาสินค้าใหม่ๆมาขายค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้าที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะคะ เพราะว่าคนที่นี่ก็นิยมเลี้ยงแมวค่ะ และสินค้าประเภทนี้เป็นสินค้าส่งออกดาวรุ่งของไทยด้วย นอกจากนี้ยังหวังนะคะว่าโครงการลงทุนด้านนวัตกรรมขนาดใหญ่ Vision สองพันสามสิบ ของซาอุดีอาระเบีย จะช่วยส่งเสริมการส่งออกด้านบริการการก่อสร้าง วัสดุก่อสร้าง อาหารและเฟอร์นิเจอร์ของไทยค่ะ ส่วนการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในเวลานี้จะเป็นประโยชน์กับการค้าไทย
คือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเพราะว่าผมคิดว่าอย่างน้อยคนไทยเนี่ยก็หวังว่าเราจะเปิดความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จท่านนายกก็เดินก็ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาเยือนซาอุดิอาระเบียแล้วก็ทำให้กระทรวงต่างๆก็เดินหน้ามาเปิดความสัมพันธ์ที่นี่วันนี้ผมมาเนี่ยก็ ไม่ได้มาสร้างความสัมพันธ์แต่เพียงเท่านั้นเพราะว่าเป้าหมายหลักก็คือมาขายของ เพราะนั้นเที่ยวนี้ก็คงได้หลักพันล้านนะครับ
นักศึกษาไทยในซาอุดีอาระเบียบอกว่าอาหารไทยได้รับความนิยมในตลาดซาอุดีอาระเบียอยู่แล้วนะคะ และการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศก็เชื่อว่าจะทำให้สินค้าไทยขยายตลาดได้มากขึ้นค่ะ
อย่างมากครับผมเพราะว่ามันจะมีตัวเลือกให้ให้การนำเข้าจะมีความหลากหลายเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีอาหารตัวเลือกก็คือบางทีเอ่ออาจจะเป็นสินค้าใหม่ๆที่จะส่งมาที่เมืองไทยที่ที่จากเมืองไทยมาซาอุครับผม ก็จะเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับลูกค้าที่อยู่ในซาอุครับผม
คุณตอริกบอกว่าอาหารไทยที่นิยมกันก็อย่างเช่นอาหารกระป๋อง ข้าวสาร ผลไม้กระป๋อง แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ โดยเฉพาะอาหารกระป๋องผู้บริโภคของซาอุดีอาระเบียชื่นชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามีชื่อเสียงในด้านของความสดและก็สะอาดค่ะ สำหรับการค้าระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียถือว่าขยายตัวได้ดีเลยนะคะ ซึ่ง เจ็ด เดือนที่ผ่านมามูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศขยายตัวมากถึงร้อยละสี่สิบหกค่ะ และถ้ามองเฉพาะการส่งออกของไทยมาที่ซาอุดีอาระเบียเติบโตถึงร้อยละยี่สิบหกค่ะ